สวัสดีครับผมบ่าวภูไทพากินพาเที่ยวครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะแม่
สวัสดีจ้าไปเก็บเห็ดกันนะจ้า
ครับผมครับผมวันนี้ พา ท่านผู้ชมนะครับผมเข้าป่า หาเก็บเห็ดนะครับผม มาเบิ่งกันนะครับผมว่าสิมีเห็ดอย่างให้เราเก็บในป่าข้างในเนาะ เมื่อวานเรามาเก็บหน่อไม้ครับผมวันนี้เราจะมาหาเห็ด เห็ดหยังให้แม่เห็ดตาบบ่
อืม
เห็ดตาบนะพี่น้อง เนี่ยไปย่างลงเบิ่งกันครับผม
โอเค
หาย่างเลาะๆเบิ่งนี่มันหึนเนี่ยมันนี่หลายอยู่แต่ว่าเรามีแต่เบิ่งมันไม่ได้สังเกตนะผม
ปกติมันน้อยมาเก็บนี่
นี่มันนี่บ่
อืม
เห็นไหมเห็นอยู่บ่
อืม
หืมหืม
เริ่มจะเป็นอีกเลย
เดี๋ยวเขาย่างไปเบิ่งยุงหลาย
ดอกไม้ตรงนี้นะ ลูกโกทอง
ปาดพี่น้องพี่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 
ลูกโกทองไพ่พูนะ
น้อง
โอ้ย
โอ้ ใช่เลย
ทำไมนะ
เออเตะเหรอ เอาเนี่ยจับเนี่ย โอ้พี่น้องมึงเห็ดนะพี่น้อง <laughs> หลายประคักมึงน้องมึงไงเลย เออแม่ท่านผู้ชมมึงดูแม่
สวัสดีจ้า
นี่โอ้ เห็ดยังไงแม่เห็ดตาบเนาะเห็ด
ตาบทับไง
เห็ดตาบปวกบ่เห็ดตาบใหญ่ วันนี้ให้ลือเบิ้งได้บ่นี้เด้อ พี่น้อง มึงไกลๆเด้อพี่น้องนี่นี่กำลังเป็นดอกก็มี โอ้ย นี่มันปวดขามามีได เตะเหล็ก เก็บเก็บโอ้สามดอกใหญ่ๆเลยพี่น้อง ปาดนะ
นี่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 
นี่กำลังสวยนี่ นี่พี่น้องนี่
นี่บ้านมาเห็นมาเองมาเอง
เออมืออื่นขึ้นมาอีแน่นอนเอาน้ำมาหดนี่ เนาะ เขาเอาน้ำหดขึ้นแน่นอน มันนึกว่าฝนเขาให้น้ำนะ
น้ำพุนบะหมี่เหรอ
จักเดี๋ยวไปย่างซ้อมเบิ้ง ทางเตอไปละอ่ะละอ่อนละ พี่น้อง จอมเดียวพี่น้องก็เต็มตะกาเด้อพี่น้องคุณเนาะ โอ้ย
โอ้
หอมบ่ เอา
ตา
เอาไว้ละเป็นเชื้อต่อไปฝังไว้ฝังไว้
ตีนมันแบบนี้
อืมไว้ตีนตัดตีนอ่อนไว้ อย่าเอาหมด ปะพี่น้องปะเข้าไปหายางเลาะเบิ้งเห็ดน้ำกันครับผม ปะพี่น้องปะย่างหาเห็ดน้ำกันพี่น้อง
คือแม่มาเอาเนี่ยเห็ดตาบ
บ่
เห็ดตาบขนาดกลางเห็ดตาบสีของ
อืม
เออ
ต้องปืนหาเบิ้งเด้อมันอยู่ตามป่าเด้อพี่น้องท่านผู้ชมทั้งหลาย เบิ้งเอาเบิ้งเอาเห็ด เบิ้งมืออื่นมือหือให้หึนคันฝนตกนี่เนาะ
มาจอบเลย
มาจอบเบิ้งเลยนะพี่น้อง ย่างไปเบิ้งข้างตัวมะพร้าวนะ อืม มันใกล้จิกมันหรอบ่
ตายนะ ไม่เอาจะไปที่เราจ้ะ
ทั้งเหรอ
อันนี้แน่นี่ออมนี่โอ้
บ่
ตาบ เราก็รักษา
นี่ขี้ไก่ทั้งหมด
ตอนนี้มันร้อนจากยิ้ม
เออ
ทำข้าวชีสมันทำให้ดี
บ่ ไปเบิ่งด้วยล่ะแม่ บ่มีบ่นี่ เมื่อวานเฮาก็มาเอาหน่อไม้อยู่นี่เด้อพี่เลย เด้อครับ
เพราะว่ามันสูงอยู่
เด้เอาอยู่นี่หน่อนึงหน่อมันยาวๆ กับอยู่ก่อนนี่
แต่ที่มัน แม่มเอาอยู่นี่เห็ดเห็ดตาบไง
ยังเลาะด้วยล่ะแม่ยังเลาะด้วยล่ะ
มัน มันอะไรนั้นมัน
เห็นบ่
มันดับ
ยักษ์แต่ยังเลาะเบิ่งเด้อ
ต่างมัน
ป้ามันบ่ชื้นมันเลยมีออกไปเลย ไก่
ของเฮา
รอให้ฝนตกอีกอย่างน้อยนะพี่น้องบ่นี่ รับรองเห็ดลองก็ถึง เห็ดตาบเนาะ
บ่มีแล้ว
ถ้าฝนตกซะก่อน โอ้วันนี้มีเลยเลาะลงมา อันนี้ไปเครียดทางอยู่ไหมนี่
อืมเขียนเฮา
นี่จ้ะ ของเขาป่ะ
ขออภัยนะของเขา
นี่เขาภายในเขา
เนี่ยนะโอ้โหหนูยากไปเอาดูนะ
เหรอ
หน่อไม้นะ
เสียวโอ้ พี่น้อง มึงรู้ไหม โอ้โห โอ้โหโอ้โห ปาด เมื่อวานลงมาครับพี่น้อง บ่ได้เห็น
เอาเลยของเฮานะ
โอ้ย
เอามีดไปตานี่นี่มีดตัวนี้
ปาดเบิ่งแนวมันด้วยคอยตาลายเลยนี่
บ่มี
โอ้ย นี่ ไทยนี่จับไว้ ระวังมือบังมือบังกล้องจับ
อ่ะ
โอ้ย มาเอาเห็ดพี่น้องเจอแล้วมา คนมันไม่เกิน ถ้าซื้อกระซับเอาแล้วเห็น บางทีเขาบอกมาเอาเขามาเอาด้วย
ของเฮาเนาะ
พอมีคนมาเอาอยู่
ตัวนี้เนาะของเฮาได้นี่
เออ ป๊าบ ท่านผู้ชมที่เคารพรัก
เอารถ เอาเพื่อต่อย
นี่นี่
เอาเพื่อโต๊ะสะดอก
เอาบอลอ่อนก่อนนะ
เออเอาแค่นั้นล่ะ
ไปเพี้ยนแล้วเอาน้ำใหม่
หน่อไม้เลยจ้าพี่น้องมาเก็บเห็ดเลยเห็ดหน่อไม้
เฮ้
โด่งบากไง อืม
น้อง ปาด
หลงใหญ่
อืม
เอาหมดหรือบ่นะ หมดบ่
มาละเนี่ยโอ้ยคุณนะ นี่ทำไมนะ เดี๋ยวไปสับจอบมันนะน้องพุ่นนะ ยัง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  ป้าพี่น้องได้หน่อไม้อีกเลย โอ้ย โอ้ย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  โอ้ยมุดปลาผู้เดียวพี่น้อง ถือโทรศัพท์มือเดียว อือ ขออนุญาตแป๊บนึงนะพี่น้องเด้อ อ่า นี่พี่น้อง หาเห็ดได้หน่อไม้ได้พี่น้องเด้อนี่หน่อบางไงเลย นี่จะมีอยู่หน่อสองหน่อได้พี่น้องข้างใน สองสามหน่อพี่น้อง ไป ไปเอาย่างเราไปนี่ ไปพี่น้อง โอ้ ได้ได้เห็ด ได้ได้เห็ดทั้งหน่อไม้ได้พี่น้องเด้อ ไป ไปชมกันครับผม เห็ดพอได้แกงเนี่ยพี่น้อง เอามาแกงมาก้อยก็ได้ได้เห็ด ไป นี่โอ้นกเป็นไง ได้สองนอเลยพี่น้องกับอยู่กับแม่นำเด้อนอหนึ่ง นะครับไป เดี๋ยวเอาย่างไปเถอะกันครับผม นี่ แม่ก็ได้ถือหน่อไม้ไป นอหนึ่ง กับเห็ดนะในตะกาพี่น้อง แม่ย่างเบิ่งเราทางนี้นะ ห
ไม่รู้
หาว่ามัน เพื่อนออกมาอีหลีบ่ได้กินได้นะ ไป เดี๋ยวหายางเราเบิ่งเห็ดได้พี่น้อง เพื่อมันออกนะครับผมเห็ด ไม่ว่าแต่ก็มันออกได้บัดนี้ ตาลายล่ะ อืม บ่มีเนาะน้องมีแต่เห็ดขอนขาว อืมบ่มีหมดละ ไปทำเบิ่งตอนฝนตกใหม่ได้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเขาติดตามรับชมนะครับผม ไปได้เห็ด อยู่ดีๆก็ได้เห็ด อยู่ดีๆก็ได้หน่อไม้ ได้ดงบักใหญ่ นี่พี่น้อง ได้ทางหน่อไม้ได้ทางเห็ดนะพี่น้องเด้อ เห็ดตับใหญ่พี่น้อง โคตรเขาเขียนเบิ่งไหมเธอ ไหม โอ้ย นี่ โอ้ย สุดยอด โอ้ยเบิ่งเห็ดเด้อพี่น้องเห็ดยังกินนะแม่เห็ดเฮา ฮะซุปบ่ เอ็นป่นบ่ แกง ฮะ
แกง
โอ้ย
แกงเส้น
อ่ะจะต้องถือด้วย
สไลด์
อะไรแม่
นี่เด้อพี่น้องเห็ดตาบเก็บมาเมื่อกี้นี่เด้อ
เฮ็ดยังไงนะพี่น้อง
ตาบใหญ่
ครับผม โอเคนะครับผมธรรมะ โอเคนะครับผมถ้ามักคลิปแบบนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องบ่าวภูไทพากินพาเที่ยวนะครับผม เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมดีๆนะครับผมพาพี่น้องได้รับชมกันนะครับ นี่ สุดยอดเลยเห็ดแต่กันมาใหม่ด้วยพี่น้อง นี่ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ